ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครูบาอาจารย์และวัยรุ่นทุกท่านที่มีใจชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้นะครับผมทุกท่านผมก็จะมา พูดถึงเรื่องตระกูลหลิวตัน นะครับ ตระกูลหลิวตัน หลายท่านก็พอรู้มาแล้วแหละครับผมว่าหลิวตันเนี่ยขันเป็นอย่างไรนะครับผม ก็คือขันโยน สามพยางค์นะครับ ขันโยนไม่มีกุกนั่นเองนะครับผม ก็คือหลิวตันหลิวตันเนี่ยจัดอยู่ในตระกูลนกมงคลนะครับ ขันโยนไม่มีกุกเนี่ย เรียกว่าหลิวตันหลิวตันจัดอยู่ในตระกูลนกมงคล ส่วน ตระกูลนกมงคลที่ขันโยนสามกุกต้องเรียกใส่กุกอีกถึงจะ เป็นโปร่งฟ้านะครับผมเรียกว่าโปร่งฟ้า ก็จัดอยู่ในตระกูล นกมงคลเช่นกัน วันนี้ก็จะมาพูดแค่ถึงตระกูล หลิวตันนะครับผม หลายท่านปรารถนาครับผมเวลาออกไปต่อก็อยากจะได้หลิวตันเดี๋ยวไปเอาหลิวตันนะครับผม ไปตามหาหลิวตันอะไรประมาณนี้นะครับผมไปต่อเจอหลิวตัน อยากได้ทำยังไงนะครับผมนั่นก็ เป็นความอยากได้นะครับผมใครๆก็อยากได้ครับผมคือนกหลิวตันก็จัดอยู่ในนกมงคลเนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึง ตระกูลหลิวตันเนาะ แบบตระกูลหลิวตันที่ให้พุทธคุณนะครับผม เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าหลิวตันเนี่ยเป็นนกมงคลอย่างที่ตำราท่านได้กล่าวไว้ว่า นะครับผมหลิวตันขันคูไม่มีกุก นะครับจะให้สุขผู้เลี้ยงสถาผล ปราศจากทุกโศกโรคร้อนรน จะโสพลกอบสุขทุกไม่มีนะครับผมตามตำราท่านได้ กล่าวไว้อย่างนี้นะฮะก็ เป็นนกมงคลนะครับผม จัดอยู่ในนกมงคล นกตามตำรานะครับ หลายท่านก็อยากได้นะครับผมหลายท่านรู้แล้วแหละว่าขันโยนไม่มีกุกเนาะแต่ทีนี้ตระกูลหลิวตันที่หายาก และเป็นมงคลขึ้นไปอีก ผมจัดอยู่ใน3ตระกูล3ลำดับ3ประเภท แล้วกันนะครับผมจะเรียกว่าอะไรดีอะประเภทหรือลำดับ ผมเรียกว่าลำดับดีกว่านะครับผม ลำดับที่3นะครับผม ก็จะเป็นหลิวตันที่ ทั่วไป เป็นหลิวตันทั่วๆไปที่เรา เห็นทั่วๆไปก็คือขันโยนไม่มีกุกใช่ไหมฮะก็เรียกก็3พยางค์เหมือนกัน ครูก็ธรรมดาครู2คำครู2พยางค์เหมือนกันอย่างเงี้ย นะครับอันนี้คือหลิวตันทั่วๆไป ในตระกูลหลิวตันก็พุทธคุณก็มีอยู่แล้วนะครับผม ส่วนลำดับที่3เป็นหลิวตันทั่วไป นะครับ ลำดับที่2นะครับผมลำดับที่2นี่ก็น่าจะเพิ่มพุทธคุณขึ้นไปอีก นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลิวตันประเภท2นี่คือขันโยนไม่มีกุก เรียก3พยางค์ คู3พยางค์3 3 3เป็น9 <laughs> เลข9สวยอันนี้ผมมั่วนะครับผมเดา ขันโยนไม่มีกุกนะครับผมก็ แล้วก็คู แล้วก็เรียกก็เรียก3พยางค์นะครับผม ส่วนคูนี่คู3พยางค์เหมือนกัน หรือคูอ่างนั่นเองก็คือหลิวตันคูอ่าง นะครับผมพูดง่ายๆก็คือหลิวตันคูอ่าง บางตำรานะครับผมบางตำราว่าเนี่ยหลิวตันคูอ่างเนี่ย เป็นประเภทที่หายากมากๆบางตำรา ท่านบอกว่า นกตัวใดที่ ขันโยนไม่มีกุก เวลาคู3พยางค์หรือคูอ่างอย่างเงี้ย ท่านบอกว่าเป็นดาวเรืองนะครับผมชื่อว่าดาวเรือง นะครับ ชื่อว่าดาวเรือง ทีนี้หลายท่านก็เลยว่าเอ๊ะ ไม่ใช่ว่าสองกุกเรียกใส่กุกเหรอเป็นดาวเรืองอันนี้คือบางตำรานะครับผม บางตำราก็บอกว่า หลิวตันคูอ่างคือดาวเรืองบางอีกตำราหนึ่งก็บอกว่า สองกุกเรียกใส่กุกคือดาวเรือง ผมมีสอบถามอาจารย์ท่านหนึ่งมานะครับผม จะพูดกลางๆนะครับผมจะไม่ได้ชี้ชัดหรอกว่าตัวไหน ไหนใช่ไหนไม่ใช่จะมาข้อเปรียบเทียบ หลิวตันคูอ่าง คือดาวเรืองอันดับหนึ่งก่อน คือยังไง คำว่าดาวเรือง ดาวเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้ดาวเรืองนะ ดาวคือดาวอยู่บนฟ้าเรืองคือการรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองเรืองกิจ ของที่มันหายากนะครับผมนั่นหมายความว่าของที่หายาก เมื่อใครได้ไปครอบครองจึงเกิด ผลดีต่อ ผู้ครอบครองผู้เลี้ยงดูนั่นเองนะครับ นั่นแหละอันนี้คือ หลิวตันคูอ่าง เรียกว่าดาวเรืองส่วนมาอีกฝั่งหนึ่ง สองกุกเรียกใส่กุก ท่านเรียกว่าดาวเรือง อันนี้ผมยังไม่มีคำอธิบายว่าเอ๊ะเหตุผลทำไมถึงเรียกว่าดาวเรือง ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้ผมพยายามจะหาอยู่ว่าทำไมถึงเรียกว่าดาวเรือง แต่ อาจารย์ท่านที่บอกว่า หลิวตันคูอ่างคือดาวเรือง ผมไปถาม กับอาจารย์ท่าน ที่บอกว่าหลิวตันคูอ่างกับดาวเรือง สองแล้วสองกุ๊ก เรียกใส่กุกเขาเรียกว่าอะไรไม่มีในตำรา อย่างนี้นะฮะ ท่านให้เหตุผลว่า สองกุ๊กเรียกใส่กุ๊ก คูอ่าง จะเป็นอีกตำราหนึ่งคือ รำพึงรำพัน ท่านจะไปบอกว่าอย่างนี้นะครับผม มันคือตำ รำพึงรำพันนี่ชื่อเพราะอะไร เพราะบอกว่าเดี๋ยวก็ขันโยนสองกุกเดี๋ยวก็ขันโยนเดี๋ยวก็เรียก เดี๋ยวก็คูไปเรื่อยอย่างเงี้ยวนไปวนมานี่ก็เรียกรำพึงรำพัน นะครับผม โยนสองกุก เรียกใส่กุกคูใส่กุกหรือคูอ่าง เขาเรียกว่ารำพึงรำพันนะครับผมอาจารย์ท่านนี้บอกว่า เพราะฉะนั้น แต่ว่าเราจะไม่ ยังไม่พูดถึง ตัวนั้นนะครับผมตอนนี้วันนี้ผมมาพูดถึงแค่ ตระกูลหลิวตัน มาประเภทที่สองก็คือหลิวตันคูอ่างนะครับผม ก็เพิ่มลำดับพุทธคุณขึ้นและเพิ่มลำดับความหายากขึ้น ราคาจึงแพงขึ้น นะครับผมและเราก็มาถึง ลำดับที่หนึ่ง นะครับผมลำดับที่หนึ่งมีชื่อว่า หลิวโฮก หลิวโฮกเป็นยังไงเอ่ย
ขออภัยถ้าผมเขียนผิด
หลิวโฮก ก็คือขันโยน สองพยางค์ สุดยอดไหมครับผม ขันโยนสองพยางค์หายากไหมครับผมหายากมากมาก แทบที่จะไม่เคยได้ยินเลย ตามตำรา มันมีชื่อบอกว่าหลิวโฮกนะครับ หลิวโฮกจะเป็นก็เป็นอยู่จัดอยู่ในตระกูลหลิวตันซึ่งหายากเป็นอันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่งราคาก็ค่อนข้างแพงสูงมาก พุทธคุณก็ สูงเหมือนกันเนื่องจากหายากและได้ชื่อว่าหลิวโฮก นะครับอันนี้ว่าได้ชื่อว่าหลิวโฮกโดยเหตุผลอะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ถ้า ขันโยนสองพยางค์ แล้วคูอ่าง ยิ่งโคตรมหายากเลย พูดง่ายๆครับผมคำว่าหายากมันก็เลยราคาแพง นะอันนี้คือหลิวโฮกนี่คือลำดับที่หนึ่งส่วนพุทธคุณก็ตามลำดับที่ผมไล่มา ผมจะมาสรุปสุดท้ายนะครับผม ลำดับที่หนึ่งในตระกูลหลิวตันประเภทที่หายากและพุทธคุณสูง ก็คือหลิวโฮก นะครับ หลิวโฮกก็คือขันโยนสองพยางค์ จะเรียก สามพยางค์คูสองพยางค์หรือ คูสามพยางค์ยิ่งดี ก็ได้นะครับผมนี่คือหลิวโฮก ลำดับที่สอง ก็คือหลิวตันคูอ่าง นะครับผมหรือคือขันโยนสามพยางค์ แต่มาคูอ่างเนี่ยคือ บางตำราท่านเรียกว่าดาวเรืองนะครับผมนี่ก็คือ หายากเหมือนกัน ลำดับที่สาม หลิวตันธรรมดาทั่วไป ธรรมดาทั่วไปก็คือ ขันโยนขันเรียกขันคูสามพยางค์อย่างเงี้ยคือหลิวตันธรรมดาทั่วไป ก็หลิวตันทั้งสามประเภทนี้ก็ให้พุทธคุณก็ เบื้องต้นตามตำราท่านที่เขียนมาท่านได้ บันทึกไว้มาก็ว่า หลิวตัน จะให้สุขผู้เลี้ยงสถาผลปราศจากทุกโศกโรคร้อนรนจะโสพลกอบสุขทุกไม่มีนะครับผม ตระกูลหลิวตันนะครับผมคือดีๆทั้งนั้นเลย นะครับผมโอเคครับผมสำหรับอาจารย์ท่านใด มีข้อคิดเห็นหรือมีความรู้เพิ่มเติม หรืออยากจะแบ่งปันก็คอมเมนต์เข้ามาหรืออยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับผม ก็เอามาแลกเปลี่ยน ความรู้กันนะครับผมแบ่งปันเพื่อคนรุ่นหลังนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ